บ้านยังไง
เด้อพี่น้อง
จังไหลบ่ไหล
กินปิ้งปลากันแซ่บๆครับผม ว่านปลาพร้อมปิ้งปลากินแม่น้ำนะครับ ก็จะได้กินนะพี่น้อง
ใส่เนี่ยมีแต่ป่าเลย
ปลาละเนี่ยปลาเขานะว่าผิดว่าผิด อาจารย์นัด
จะส่งใจให้หลาย
ไอ้เพื่อนเราถึงเนาะ
ขอโทษครับผม ขอโทษมากๆจะได้ไหมนะขอท้าปะ คักเล่นปะ
บ่ฉันกินนั่นกินอยู่หน้าสิแซ่บ
ครับอ่าได้ไหมไม่ปิ้งกินสดๆได้ฟิลครับเลยเนาะ
อีสานมันเฮาเป็นที่ละครับ
แซ่บคัก ครับผม
วัตถุดิบหน่อยครับแต่ถ้ากินแซ่บแซ่บ
อีสานอินดี้
สารอินดี้สวัสดีครับผมพี่น้องมื้อนี้ ผ้าออกไม้ยังมาแรกนะครับผมมื้อนี้มามา ว่านแห นะครับฝายน้ำล้นนะพี่น้อง น้ำมาขึ้นนะครับผม ครับผมมื้อนี้เซียนกับมาหลายเซียนนะครับผม เซียนด็อกเตอร์กับมานะครับผมนี่ทางนี้มือจักหน่อยครับผมเซียนมิกครับ ทางนี้เซียนแตงนะครับผม มาเบิ่งติดตามมาเบิ่งพี่น้องว่า มันสิได้ปลาเหรอนะครับ ว่านแหมันสิได้แหหรือว่านแหสิได้จอกนะพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ปลาไปอยู่ไปกินนะครับผม ทางคุณกับสิมีสมาชิกกันนะครับหลายชีวิตนะครับเนี่ยเมื่อนี้สิบกว่าชีวิตนะครับ มาล่าปลายามแรงพูนอีกอยู่อีกฝั่งหนึ่งของคลองนะครับ แต่คลองนี่มีเป็น ตาเป็นฝายน้ำนะครับหล่นออกมา เราก็มาทำการว่านนะครับ แสงอาจจะ บ่พอสบายปานใดนะครับ นี่ครับบรรยากาศวันนี้ยามมื้อแรกนะพี่น้อง ครั้งที่สองแล้วครับในชีวิต ของตากล้องนะครับ แล้วก็ของสองอินดี้ของเฮานะครับผมเป็นหมายที่สองแล้วนะครับ นี่ครับผมเส้นมิกกำลังห่าวอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเห็นพ่อคุ้มๆนะพี่น้อง นี่ครับผม ที่ห่าวของเซียนนะครับ รอบนี้ว่าเข้าครับผม รอบนี้เฝ้านะครับ รอบนี้เฝ้าไม่เป็นไรหวานใหม่ก็ได้นะครับ
ขอท่าครับเพื่อนแพงขอท่า
อีกปากหนึ่งของเซียนแตงนะครับ
เส้นแปลงท่าเลยว่าเส้นแปลงท่าเลย
ก็มีแหมาสองปากนะครับมีแหที่กับแหห้างนะพี่น้อง แหที่กับสิ ใส่ตัวพ่อดีนะครับ ตัวกลางๆไปหาตัวหน่อยนะครับ
โอ
แหห้างกับ
้
หวังปลาใหญ่นะพี่น้อง
นี่บ่เนาะ เว้ยเส้นแปลงมาแค่บ้านเขาว่า
แตงบ่มีพลาดนะครับอีกหนึ่งแต้มนะพี่น้องนี่ครับผม เก็บหนึ่งแต้มนะครับผม นี่ครับปลาขาวกระมังนะเพิ่นว่า รุ่นนี้เอาไปแช่ผ้าแช่แช่ผ้าไว้แต่ซักไปเลยป่ะปลากระมังเลย
โอ้ ย บ่ได้ เอาว่ะ
อ๋อไม่ได้ติ จักแล้วนึกว่ามันกระมังเดียวกันบ่แม่นติ นะพี่น้อง
เอ๊ะ
นี่ครับโปดปลานะพี่น้องนี่ได้มาแล้วครับ อีกหนึ่งแต้มพี่น้อง
เสียนแปลงจัดให้เขาว่า
หลายๆโตก็สิได้หลายอีกเนาะพี่น้องเนาะเก็บแต้มไปเรื่อยๆครับผม เอาเต็มตรงนี้ก็เอาไปเทงเท่านั้นละ ครับผม บ่เห็นไปไหนนะครับ แสงบ่พอพี่น้อง เอาครับผมจอดจ้าน้ำกันพี่น้องก่อนทางคุณเอาดีกันครับฟังคุณ เอาเบิดจำเบิดคนได้ก็ได้ มวนกบนะพี่น้อง ยุ่ง
เอาละเด้อ
ยุ่งกับหลายพ่อยุ่งนะพี่น้องโอ้
นี่มีเบิ่งเบิ่งแหใส่
นี่นะครับกินไอความเป็นอีสานนะครับหาอยู่หากินครับผม ในยุคเศรษฐกิจของยากมากแพงจังน้อยพี่น้อง นี่ครับผม ว่าน ว่านปลาฝายน้ำน้ำไหลนะพี่น้อง ใส่กับว่าท่านเห็นหงเลยดอก
สวัสดีครับผม นั่นน้อยอีสานอินดี้
นั่นหน่อยอีสานดีครับผม เอาขึ้นดึงบ่ขึ้นละเอาติดจระเข้แล้วดิ
พอได้อยู่ได้กินแล้วเขาว่า เนาะ ตามวิธีอีสานเนี่ยเขาว่าเนาะ
เนี่ย
บ่ผิดบ่พลาดได้เขาว่าเนาะพอได้อยู่ได้กินเขาว่าน่ะ
โอ้หลายแต้มด้วยนะโอ้
แน่นอนว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่เด้ว่าน่ะ
สามแต้มสามแต้มครับผมมาทานมาทาน
เอาอีสานนี่ดีเด้
ปลายังปลาขาวใช่ปะปลายัง
นี่
เออถือตะกล้อง
ปากกา
นี่ครับผม
บอกเขาไปปากกาอะไรก็
ปากกา
ปากกาตะเพียน
ยกยกยกขึ้นยกมา มาทานครับผมสามแต้ม คุณเนาะพี่น้อง ฟังทางผุนเห็นไฟเหลี่ยมมามาไม่มีได้เส้นแห่เลยครับทางผุน ทางผุนมันเกือบสิบชีวิตนะครับ ฟังพี่ชีชีวิตนะครับ ฟังผลประมาณเจ็ดแปดชีวิตครับผม หาอยู่หากินนะครับ ว่านแห ไฟน้ำหล่นน้ำแรงนะครับพี่น้อง เสียงแหดังสวบครับ มาแล้วก็ห่าวเนาะพี่น้อง น้ำไหลแห้งห้องงมบ่ได้ดอกครับ ว่านห่าว นี่ครับฟังมีเอาคือกันครับ ทางพุ่นก็เอาคือกันครับผมวันกบนะพี่น้อง ตึงตบยุ่งไปกับพร้อมกัน น้ำก็ไหลแห้งเลยนะครับ เสียงน้ำดังสวดๆด้วยพี่น้อง ไปอีกแล้วครับผมเส้นแปลงครับ แหเส้นแปลงนะครับ ครับทางคนเอากันนะครับผม ก่อนเห็นไฟมาแมบเลยครับ
เปลี่ยนแปลงมาเลยอยากเขาว่า
มันแหย่ำขึ้นนะพี่น้องม้วนกระม้วนไปอีกแบบนึงนะครับ นี่ครับเอาแล้วครับตั้งท่าใส่แล้วอ้วบอ้วบนะครับแห
โอ้ยแหมัดจอม
ดังสวบเลยผม
ซ้ำแหน่ะนัดเลยวะ จากแหยังไงเอา
เอาครับตั้งพูดอีกหลังหนึ่งนะพี่น้อง อีก ปากนะครับ จะไปมออะไรเด้อนี่ไปน้ำ นี่เด้อ พังเลย
ไปไปน้ำฟัง
น้ำมันน้ำมันเสาะ
เบิ้งครับแหพอแตกแล้วครับ
พาปีนพ่อลงคนในห้อง
เสียกมันมัดจอมมา
ก้นตกได้กล้องจะตก
โอ้ย
พี่น้องลุ้นกัน มันแห่ยามคืนนะครับผม
เอามาสองปากกู
ท่านดีครับนี่สองปากเลยครับผม ว่าไผ่กับไผ่ละ ว่าคอยกับเจ้าละ
อุ้ยมาหนึ่งแต้มครับ
นี่ อ่า หนึ่งแต้มพี่น้องเก็บอีกหนึ่งแต้มครับผม
เอามาสามเว้ยเขาว่า
เบา
เอา
นี่สอง
น้อย น้อยแต่หนักแน่นนะ
เออ
สองมาสองครับนี่สองแต้ม
ครับบ่สู่ครับบ่สู่
นี่ครับผม วันแห่ยามคืนนะครับฝายน้ำล้นพี่น้องพูดน้ำไหลมาทางพูดนะครับ
บอกแล้วครับเพราะว่า เฮ็ดบุญเฮ็ด
พูด
บวชมานำกันก็สร้างกันว่า
พระเจ้าอยู่ทางพูดครับ
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้พ่อสูครับ
ฝายนะครับ ฝายไม่พอดีนะครับ
ตัวตัวเดียวอยู่ครับแต่พ่อสู
แต่ห้องเมื่อวานนี่มอง ไปปลายน้ำข้างๆน้ำนะครับเพราะว่าน้ำแห้ง ว่านบ่ได้นะครับ
พอแล้วฟังเขาเขามันมาเลย
อีกตัวนึงนี่เด้
เอาเอาอีสานอินดี้เนาะมันก็ต้องจังซี่แหละ เฮาบ้านดาวเด้
ใช่ดีครับผม
บ่คือจังหวัดในสาเด้ มันว่าในสามันก็สิว่ากันไปเขาว่า
ไอ้สายยังไม่ได้กินอยู่มื้อนี้ก็ได้
วัดดวงวัดดาววัดบ่ได้เขาว่า
ไปน้ำกันเนี่ยวะบอก
นะครับผม มานะครับ
บอกสิว่าไปน้ำกันเนี่ยวะ
ครับผมได้หลายแต้มแล้วนะครับแรงนี่
พ่อพ่อได้อยู่ได้กินครับ
ครับผม
ปีปีหนึ่งกับมีเดือนหนึ่ง
ท่านด็อกเตอร์ครับผม นี่เส้นมิกนะพี่น้อง ทางผมกับเส้นแป้งนะพี่น้องครับผม ส่วนผู้บอกนี่
มาไล่ยายอยากเขากัน
เอ่อ เป็นผู้แบกกล่องนะพี่น้อง นะพี่น้อง
เจ้าไม่ได้เอาไปมากกว่า
บ่ คอยลืม
บ่บ่ได้คิดว่าสิมา
มามวนน้ำกันนะพี่น้อง ยุ่งกับยองดีขึ้นกันพ่อยุ่ง ครับผม อีกแต้มเลย
บัวครับบัวบัวบัวเหี่ยว
โอ้รอบนี้เฝ้านะครับผม เนี่ยมาแตกแล้วอ่ะ นะครับว่าแล้วก็ โพสขี้เงี้ยออกหน่อยครับผมจอกลายนะครับ ครับผมยุ่งกับ
นุ่งกับ
ตอมดีกันนะครับผม
นุ่งกับพ่ออะไรครับเสียยังบ่ได้ใส่อยู่
ยุ่งว่าสีหามคนแล้วครับยุ่ง
ใส่บ่ได้ครับย่ามมันย่ามแหมันเกี่ยวในน้ำนะต้องลงไปกดไปหยัง
ต้องเข้าใจนะครับเด้อว่าช่วงนี้นั่นจักจอกจักแหมันหลายครับผม
เอาครับทั้งคนเวียงอีกแล้วครับเส้นแปลงตัวเออ
นี่ บ่ได้ครับว่าน่ะ
ดอกนี้ละ ตำนี้ละเขากินไปไง บ่แตกไรดอก
คนไปมัน
พี่น้องบรรยากาศ ว่านปลา ฝายน้ำไหลนะพี่น้องน้ำขึ้นครับผม มวนไปอีกแบบนึงนะพี่น้องหาอยู่หากินน้ำกัน
รอลูกปากนี่ครับ โอ้สันโอ้สันโอ้ยมือสันครับพ่อแม่นเหียสัน
วานเผาเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ได้ขึ้นง่ายดอกแหปาก สเต็ปเพิ่นหลายครับ
ดึงกันนะพวกโอ้ยอ่างลางเลยครับว่า
รอบนี้สวนแต้มพี่น้อง มีบาทได้บาทว่าได้นะครับผมเป็นธรรมดา เพราะว่ามันเป็นกระแสน้ำไหลนะพี่น้อง แต่ว่าเขาจบหรือว่าจบเนี่ยท้องเบื้องหน้านั่นไหม
น้ำ
เออ มือลงท้องไว้เพลินๆ
เบิ่งสภาพน้ำด้วยครับ น้ำไหลแห้งไหลแห้งแห้งครับ
ประชัดไปไหน น้ำไหลครับ
เบิ่งสังเกตเบิ่งจอกครับ ตะไคร้ก็หลายดวงเบิ่งบ่บ่ถนัดเด้อพี่น้องเด้อ
ส่วนนะครับตั้งคุณกับมีหลายนะครับผม แต่พี่น้องเขามา เกือบสิบชีวิตนะพี่น้องมันมาล่าปลา เนี่ยมันแรง
เราจะได้ครับ
ลมพัดเข้ามา
เก็บอย่างหนึ่งแต้มไม่น้องป้ายังไง
อ่าโอ้ยล้มตาอัน
โอ้ยแล้วตาพอดี
คนไทยอาจเชิญปลากระมังครับ
ปลากระมังปลากระมัง
ครับชาวบ้านผมเอิ้นกระมังครับแต่ว่า
เอาไปใส่แช่ผ้าซักได้วะ
น่าสิได้อยู่ครับ
โอ้ตามว่าแล้วนะ
บ่ได้ออกมาดูผมเอาครูมาผมนั่นเลย
ใส่ละถุงมาถุงมาใส่ ถุงใส่ไหนคุณนะ
โอ้ยคอนเทนต์บ่เอาว่าหัวหน้าบ่เอาคอนเทนต์ว่า
ได้ปะ
มาแล้วครับ
นี่ครับอีกหนึ่งแต้มเดี๋ยวถ่ายแล้วใช่ไหม
แต้มงามๆ
อีกหนึ่งแต้มนะพี่น้องซองทั้งขางมันซองใส่ปลามันไม่เห็นเออ นี่ครับผมอีกหนึ่งแต้มสวยๆพี่น้องเอาพี่เลย
โอ้อันนี้มากัดเออกินเกินโอ้ยเกินโพดมันอ่ะ
โอ้ นี่อีกสองแต้มนะพี่น้องสองแต้มแจมๆนะพี่น้องนี่ ปลาอย่างก่อนเนี่ย
เจ็ดแง่หน่อยเถอะเนาะ
เอา
ปลาอย่าง
ปลากระมัง
สองยังดีว่ะ
ปลากระมังปลาคูทังไว้ท่านดิ
สอง
สองแต้มครับเริ่มกันเป็นสามแล้วครับสองปากเลยสามแต้มนะพี่น้อง
เอ้าว่าน่ะ
จานจาน
รอบนี้ สามแต้มสวยๆนะพี่น้อง
หัวหน้าหักกันนะหักกันนะ
บอกแล้วว่า
แต้ม งามนะครับก็จะไปก่อยเส้นมันแดงแสบๆนะครับ คือคักหลาย
เงินเสาจวดเขาว่าจวดจวดจวด
จวดพี่น้องจวดได้ติ
มือเนี่ยมือเนี่ยพ่อกัน
จวดตัว ว่ะ
มือพ่อกันอีกช็อตหนึ่งครับพี่น้อง
มืออีสานอินดี้
เดี๋ยวมือก้อยก้อยใส่
ครับผม
เป็นไดเขาว่าแห่ใหญ่แพ้แห่น้อยเขาว่า
หมดแดง เอาครับ
สู้เป็นแล้ว
เดี๋ยวมือ ก้อยสู้พี่น้อง กินน้ำกันเนาะ
เนี่ย ตามบ้านแล้วนะ
ตักอี
เปิดเปิดเปล่าดีเลย ต้องไหนเบิ้งนี่
ว่ามันจะไปดึกถิ่มแต่ว่า
โอ้ย
เอาคือบอกยังสั่น
บอกตอนไหนสิ
มันได้หลายโพดไหม
เอา
ต้องไปเนี่ย
โอ้ยเจ้าหาบอกยังสั่น หากินหาบอกได้หลาย
โอ้นี่ครับ พี่น้องหลายแต้มแล้วนะครับ เกือบยี่สิบแต้มแล้วครับตีเป็นกิโลกันดิ สองโลแหละนี่ ครับผม
พ่อได้กินครับมันหลายคนเลย
ช่วยกันนะครับช่วยกันหาอยู่หากินนะครับ น้ำได้แบ่งกันอยู่แบ่งกันกินนะพี่น้อง ไปแล้วครับผมดัง
เอา เขาว่า
ดังจบเลยทั้งหุ่น
โอ้ยยังแบบรอจังหวะ เดี๋ยวบานมาเว้ย
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งเบิ้งเบิ้งเขาว่าเบิ้งเขาว่าเบิ้ง
เอาเบิ้งไงเอาเบิ้งซอยพร้อม
เอาเบิ้งเขาว่าเบิ้ง
โอ้กำ
กำลังห่าวขึ้นนะพี่น้อง ไปสิได้จักแต้มแล้วบาทเนี่ย โอ้อาญาถินเลย
เว้ยมีอยู่หนึ่งเต็มเขาว่าเนี่ย
โอ้ เอามีหนึ่งแต้มพี่น้อง
โอ้ยน้องเอ้ยโอ้ยคุกพันเขาว่า
โอ้ยผมทันว่ะ โอ้ยเกี่ยวมาทัน
เอาอย่างหน่อยก็มีหนึ่งเต็มเนี่ย
เอาเอาแม่ทางผลเอาแม่
อาจจะสิบสี่เดียว
ไปแล้วครับ
ปากหนึ่งไปแล้วครับอีกปากหนึ่งกำลังสีลงไปแล้วไปแล้วครับห่างแล้ว จวด ไปแล้วครับผม
โอ้ยบ้านจังสี่ไปบ้านอยู่หน้าบ้านพุ่นนะ
ดังจวบ
บ้านนะ
ท่านเฮ็ดได้เฮ็ดไปแล้ว
บอกเพื่อนเสียงเนี่ยเสียงมักกะโลพยาบาลยังบ่ปานอ่ะ
พยาบาลนี่ย่อมเพียว
เออเสียงดังฟังชัด มาตรฐาน
ไอ้เปิดเพลงมาเลย
ครับผม
มาแล้ว
ไม่หล่นอีกปากหนึ่งนะครับ
แต่นะผมด้วย
ประมาณประมาณนะพี่น้อง เดี๋ยวจะแต้มว่าบาทนี่
จอยแหมันห่าง
โอ้ดีมันสิพังตัวระวังเลย มันซอหลายเลย
ตัวแห ปางนี้ต้องระวังนะครับเพราะว่าแหมันห่างครับตัวเนี้ย
อ๋อเขาเอาใช้ตัวใหญ่เด้แหห่างกันเลย
พ่อได้กิน
แหหน่อยก็แหที่ก็เอาตัวน้อยแหห่างก็เอาตัวใหญ่แล้วเนาะ
เด้เด้เด้เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูเขาว่าเบิ่งดู
บ่เข้าครับ
เครื่องหนึงดูเครื่องหนึงดูเขาว่า
รอครับผม ปากนึงครับว่าจะเป็นยังไง
เงินแล้วเขาว่า มันต้องลีลาได้จักหน่อยเด้เขาว่าเนาะ โว้ยหนึ่งเตรียมเงื้อเก่าครับผมแม่นเหียสีน้อยกับหนึ่งเตรียมครับผม
จังไดก็แซ่บหนึ่งแต้มหนึ่ง
เอ
ปลาลูกนั้นมันบ่อยู่แหข่อย
อ เนี่ยหนึ่งเตรียมเนี่ย
มาทานครับผม
ผ่านเนี่ยครับเนาะ
เก็บเก็บแต้มไปเรื่อยๆครับ
โอ้ เอาคักนะครับนั่นน่ะ
เอาถ้ามีกับแต้มหนึ่งนี่แหละ
ยกโปรแกรมเลยทั้ง
เนี่ย
เอา
เอ้า มาได้ใส่อีกล่ะ
เอานี่กับแต้มหนึ่งเด้อ
ยกโปรแกรมเลยครับ
โอ้ได้พูดละแต้มครับ
ถ้าคุณยกโปรแกรม
ได้นี่ได้พูดละแต้ม
เขาเลยครับผมยกโปรแกรมเลยไอ้ดิ
มาทาน
เขา
อีกหนึ่งแต้ม
เอ๊ะ
อย่าอย่าอย่าจริงอย่าจริงอย่าจริงห่างยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีกหนึ่งแต้มครับผม
อีกหนึ่งแต้มครับผมปรากฏครับผม
อันนี้ปลายัง
ปรากฏครับผม
ปลากดว่าเป็นปลา
ปรากฏอีหลีเลยครับผม
เอาปลากดลี
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าจะฝ่าจับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาปลาออกมา ครับมีหนวดด้วยครับ
อ๋อพี่น้องเบิ้งบางนี่นะครับว่าจะเป็นยังไงครับบ้านลงไปแล้ว บ้านพร้อมกันสองปากเนาะพี่น้อง ห้าวพร้อมกันสองปากคือกันนะครับ แต่ไฟห้องคือหิมฮีไป ทั้งที่แล้วน้องเขากินปลาใหญ่เขาเห็นทั้งที่กันแหละ
โอ้คือหลากคักหลากเนี่ยแท้เขาว่ะ
เอาครับผม ทางนี้เส้นมีดนะครับ ปากหนึ่งแห้งห้างนะครับผม ทางนี้เส้นแป้งนะครับ เส้นแป้งอีสานอินดี้ อีกสองแต้มแล้วพี่น้องเก็บอีกสองแต้มครับผม
จังภาษาภาษาเขาบ่แม่นเนาะเขามาหาอยู่หา
อันนี้สี่แต้มครับพี่น้อง หนึ่ง
สี่แต้มสี่แต้มครับผมสี่แต้มครับ
สองสามสี่แต้มครับ ตอนนี้สี่แต้มครับผม สองสาม สี่ครับผม
สี่แต้มครับผมสี่แต้มสี่แต้ม
ตอนนี้สี่แต้มครับ โอ้ของมาแดงเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ่าสี่แต้มสี่แต้มสี่แต้มเข้ามาเนาะ
สี่แต้มครับพี่น้อง บอ
อ่า สี่แต้มครับผมสี่แต้มสี่แต้มเข้าไป
บาทนี้เส้นแปลงเก็บไปสี่แต้มนะพี่น้อง
เบื้องหน้าคนบานบ่เบื้องหน้าคนบานบ่ว่าน่ะ
เดี๋ยวไปเห็นไฟมันส่อง
อืมลูกบ่ล้อดอกเขาว่าน่ะ
ไฟมันส่อง มันจะแย่งกัน
เออว่าเนาะ
พี่น้องครับผม ก็ได้หลายชีวิตเติบแล้วนะครับ ชีวิตสิไปก้อยแซ่บๆใส่หมดแดงนะครับพี่น้องพี่น้อง ก้อยใส่หมดแดงแซ่บๆนะครับผม ปลาขาว นะครับหลายสายพันธุ์นะครับ ร่วมกัน อย่างงามๆก็มีนะครับผม ปลาขาวกระมังปลาอีไทยครับผมปลาตะเพียนนะครับ ร่วมกันพี่น้อง
ปลามั่งเหมือนกูกี้เขา
พี่น้อง ผม จากที่ว่านได้แล้วนะพี่น้อง หิวข้าวแล้วพี่น้องวันที่นี่ปิ้งปลากินก่อนครับ นี่ครับที่เด็ดเลยครับผม ดังไฟไรยุ่งพร้อม ยามเป็นทานเขาก็ปิ้งปลากินนะครับ ข้าวเหนียว น้องพี่น้องที่แซ่บคักไร ได้ข้าวเหนียวได้เจียวเข้าไปโอ้คักหลายครับผม กินหอมบรรยากาศ อีสานบ้านเฮาครับผม เด้อพี่น้องเด้อกินปิ้งปลากันนะครับว่านแห ฝายน้ำไหลฝายน้ำล้นนะครับน้ำกัน เสียงเพลงก็มีฟังเด้อพี่น้อง ในอำเภอเขาก็มีงานอยู่ครับ แต่ว่าเฮา มาหาอยู่หากินดีกว่าพี่น้อง
จากไหน
เด้อพี่น้อง
จากไหนบ่ไหล
กินปิ้งปลากันแซ่บๆครับผม ว่านปลาพร้อมปิ้งปลากินไปแล้วนะครับ ก็จะได้กินนะพี่น้อง
ใส่เนี่ยมีแต่ป่าเลย
ปลาละเนี่ยปลาเขานะก็ผิดก็ผิด นี่ครับจานละ
จะส่งใจหายหลาย
ไอ้เดี๋ยวบ่ถึงเนาะ
ขอโทษครับผม ขอโทษมากๆจะได้ไหมนะขอโทษ คักเล่นปะ
บ่กันกินนั่นกินกันหน้าสิเสียบ
เยี่ยมมาได้ไหมไม่ปิ้งกินสดๆได้ฟิวคักเลยเนาะ
อีสานมันเฮามันเป็นที่แล้วครับ
แซ่บคัก ครับผม
วัตถุดิบหน่อยครับแต่น่ากินแซ่บแบบ
ครับผม ยังก็แซ่บแล้วครับ เด้อพี่น้อง กินข้าวว่านปลาน้ำกัน ปิ้งปลานะครับ
อีสานอินดี้